สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมีเทคนิคดีๆนะคะ ในการที่จะทำให้แซนด์วิชของเราหรือว่าอาหารเช้าของเราเนี่ยนะคะ มีความน่ากินดูสดสะอาด แล้วก็อร่อยลงตัวค่ะ เทคนิคแรกเลยค่ะ เป็นเรื่องของผักสด เวลาเราซื้อผักสดมาจากตลาดเนี่ยนะคะ หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป เราจำเป็นที่ต้องล้างให้สะอาดมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการแช่ไปจนถึงขั้นตอนการล้างออกด้วยน้ำสะอาด แต่ขั้นตอนหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเวลาเราล้างสะอาดแล้วเนี่ยสลัดยังไงมันก็ยังมีน้ำเกาะอยู่นะคะ เราต้องต้องทำให้ตัวน้ำที่อยู่ในใบผักเนี่ยออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อก่อนแอดมินก็จะใช้แบบจับเป็นกำนะคะ แล้วก็สลัดสลัด แต่ว่าพอมาเจอตัวนี้รู้สึกง่ายขึ้นเยอะ ก็คือว่าเวลาเราล้างเสร็จ เราก็นำผักที่เราล้างเนี่ยวางลงไปในตะกร้านะคะ หลังจากนั้นก็หมุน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 เนี่ยก็จะทำให้น้ำที่เกาะอยู่ใบผักเนี่ยค่ะออกมานะคะ ก็จะเป็นใบผักแห้งๆ เราสามารถใส่ไปในแซนด์วิชโดยที่ไม่ทำให้น้ำที่เกาะอยู่ในใบผักเนี่ยไปหยดอยู่ในขนมปัง มันจะทำให้ขนมปังนิ่มค่ะ แล้วก็ชื้น เวลาเราทานก็จะไม่อร่อยนะคะ ทำให้เสียรสชาติ บางครั้งก็อาจจะมีกลิ่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรข้างบนเลยค่ะ เทคนิคที่สองคือการใส่ไส้พวกประเภทแบบแปรรูปทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นแฮมเบคอน ไส้กรอกหรือบาโลน่านะคะ เพราะว่าเนื้อสัตว์พวกนี้ส่วนใหญ่จะมีความเค็มนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่เยอะจนเกินไปนะคะ มันก็จะเค็มจัดทำให้แซนด์วิชเนี่ยดูแบบเข้มข้นจนเกินไป วิธีแก้ง่ายๆค่ะ ใส่ผักเข้าไปเลยค่ะ ใส่ผักเยอะๆก็จะทำให้ช่วยได้นะคะ ต่อมาค่ะ เทคนิคที่สามนะคะ นั่นก็คือการไม่ใส่ตัวน้ำสลัด น้ำซอส รวมไปจนถึงพวกมายองเนสหรือเนยเนี่ยมากจนเกินไป เอาแบบพอดีพอดีนะคะ เพราะว่าอะไรที่มากเกินไปเนี่ยนะคะ มันก็จะเหมือนกับเฟ้อนะคะ ก็จะทำให้ทานแล้วไม่ลงตัวไม่อร่อยนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เวลาเรากัดแซนด์วิชนะคะ น้ำสลัดที่เราใส่เยอะๆมันจะปริ้นออกมาทำให้ดูเลอะเทอะค่ะ ต่อมานะคะ เทคนิคที่สี่ นั่นก็คือการเลือกไส้แล้วก็จับคู่ส่วนผสมให้ลงตัว ขั้นตอนนี้เนี่ยถือว่าสำคัญมากในการที่เราจะทำให้อาหารเช้าของเราหรือว่าแซนด์วิชของเราเนี่ยมีความแตกต่างกว่าคนอื่นนะคะ ก็เราจะต้องคิดไส้ได้นะคะ เมื่อคิดไส้แล้วเนี่ยเราต้องนำไส้ในแต่ละอย่างเนี่ยลองมาจับคู่กันดูว่าอันไหนมันเข้ากับอะไรแล้วทานแล้วลงตัวรู้สึกว่าเออมันแตกต่างกว่าที่เราเคยเห็นเคยทาน อย่างเช่นตัวเนี้ยปูอัดไปเข้ากับตัวผัดเห็ดหอม ปรากฏว่าเข้ากันดีค่ะ อร่อยมากใส่วาซาบิก็ยิ่งอร่อยเนี่ยค่ะ เป็นเทคนิคดีๆนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะตัวนี้ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเทคนิคที่ห้า ก็คือการให้ชีสเนี่ยละลายหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความร้อนหรือการตั้งในอุณหภูมิห้องก่อน แล้วให้เขาอ่อนตัวแล้วค่อยนำไปใส่ในแซนด์วิช เพราะว่าตัวชีสเนี่ยมันจะทำให้แซนด์วิชเนี่ยดูเข้มข้นแล้วก็มีความน่าทานขึ้นมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเทคนิคที่หกค่ะ ก็คือการปรุงไส้ที่จะใส่ในแซนด์วิชให้มีความสุกแบบพอดีทั่วเท่ากันทั้งชิ้นนะคะ อย่างตัวนี้เป็นไก่ทอด เวลาเราทอดเนี่ยความหนาของไก่มันจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะ มีบางส่วนบาง บางส่วนหนา โดยเฉพาะตรงกลาง เพราะฉะนั้นเราหาฝานิดนึงก็ครอบลงไปค่ะ ครอบลงไปนะคะ ให้เขามีความระอุทั่วกัน หรือเราจะหาอะไรนาบลงไปให้เขามีความแนบกับกระทะจะได้สุกทั่วเท่ากันทั้งชิ้นเลยนะคะเวลาทานเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่าอ้าวด้านนี้สุกด้านนี้เกรียมหอมพอดีทำไมตรงกลางนี่กลับไม่สุก ซึ่งมันอาจจะทำให้แซนด์วิชนั้นเก็บรักษาไม่ได้นานด้วยนะคะ ถ้าเป็นลักษณะร้อนๆเนี่ยเราเสิร์ฟเป็นแซนด์วิชร้อนๆเราก็สามารถที่จะใส่แบบร้อนๆได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ทานอยากจะใส่ packing เราก็รอให้เขาคลายตัวคลายความเย็นนิดนึงนะคะ ไม่ต้องร้อนจัดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยมา packing ใส่กล่องให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเสิร์ฟแบบร้อนจัดๆนะคะ packing เข้าไปเนี่ยก็มันจะทำให้เกิดไอน้ำลงในขนมปัง ซึ่งอาจจะทำให้ขนมปังแฉะ หรืออาจจะมีกลิ่นได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าทานร้อนๆเลยเนี่ยก็คือจัดไปเลยค่ะ ตรงนี้สบายๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ เทคนิคสุดท้ายก็คือการหา packaging นะคะ ที่จะมาใส่ในแซนด์วิชรูปแบบต่างๆของเรานะคะ สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ความลงตัว ได้ความน่ากิน ได้ความเหมาะสมนะคะ แพ็กเกจก็ต้องปิดให้สนิทนะคะ ถ้าเกิดปิดไม่สนิทเนี่ยมันมีช่องนะคะ ลมจากด้านนอกเนี่ยอาจจะทำให้ขอบขนมปังเนี่ยมันแห้งนะคะ เวลาเราทานเนี่ยมันจะสะดุดค่ะ เพราะว่าตรงกลางนุ่มแต่ทำไมขอบแห้งมันเหมือนขนมปังมันไม่สดไม่ใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสำคัญในการเลือกแพคเกจจิ้งก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะทำให้แซนด์วิชของเราดูน่าทาน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ